สวัสดีครับทุกท่านในโลกแห่งความเป็นจริงไม่มีผู้ใดไม่เคยถูกกระทำหรือทำผิดต่อผู้อื่นชีวิตเต็มไปด้วยเหตุการณ์ที่ท้าทายจิตใจเราอยู่เสมอโดยเฉพาะเมื่อถูกผู้อื่นกลั่นแกล้งใส่ร้ายดูถูกหรือแม้แต่กระทำการร้ายแรงจนเกิดความเสียหายต่อชีวิตและจิตใจของเราสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติก็คือความโกรธความแค้นที่ผุดขึ้นมาอย่างรวดเร็วในใจ แต่คำถามสำคัญคือเราจะจัดการกับความรู้สึกเหล่านี้อย่างไร พระพุทธเจ้าผู้ทรงตรัสรู้แจ้งโลกทรงชี้ทางสว่างไว้ว่า เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ประโยคธรรมะนี้สั้นแต่ลึกซึ้งเป็นคำสอนที่ทรงพลังและมีคุณค่าต่อมนุษย์ทุกยุคทุกสมัยเป็นแนวทางในการหยุดวงจรแห่งการจองเวรที่ไม่มีวันจบสิ้นให้ปล่อยให้กฎแห่งกรรมทำหน้าที่ของมันเอง เพราะสัจธรรมอันหนึ่งของโลกคือกรรมใดใครก่อผู้นั้นย่อมได้รับผลของกรรมนั้น ในคลิปนี้เราจะเจาะลึกถึงความหมายของคำสอนนี้ขยายความให้เข้าใจในบริบทของชีวิตจริงชี้ให้เห็นว่าทำไมการไม่จองเวรจึงไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือพลังแห่งปัญญาและความกล้าหาญอันสูงสุดเป็นหนทางแห่งความสงบสุขที่แท้จริงทั้งในระดับปัจเจกบุคคลและสังคม 1. เวรคืออะไร ความหมายและในลึก คำว่าเวรในพระพุทธศาสนามีความหมายครอบคลุมทั้ง ความอาฆาตพยาบาท ความจองล้างจองผลาญ การผูกใจเจ็บ ความปรารถนาให้ผู้อื่นได้รับทุกข์หรือพินาศไปเหมือนตน เวรไม่ใช่เพียงแค่การแก้แค้นด้วยการกระทำแต่รวมถึงความรู้สึกขุ่นเคืองที่ฝังแน่นในใจความคิดที่จะเอาคืนความอาฆาตที่เราเก็บไว้ไม่ยอมปล่อย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อเวเรนจะสมมนตี เวราเอทหิธมมโต ความแค้นย่อมไม่ระงับด้วยการแค้นแต่ระงับได้ด้วยความไม่แค้นเท่านั้น นั่นคือกฎธรรมดาของธรรมะ เวรเป็นเหมือนไฟที่เผาจิตใจของผู้ถือไว้ถ้าเราโกรธหรือแค้นใครมากเท่าไรตัวเราต่างหากที่ถูกไฟนั้นเผาก่อนไม่ใช่คู่กรณีหากเราปล่อยให้เวรดำรงอยู่ในใจนานวันเข้ามันจะกัดกินทั้งความสุขสุขภาพและสันติภายในอย่างช้าๆ 2. การจองเวร กับดักที่ทำให้ชีวิตไร้ทางออก การจองเวรคือการที่เราไม่ยอมปล่อยไม่ยอมให้อภัยไม่ยอมให้อดีตผ่านไปมันคือการผูกมัดตัวเราไว้กับความทุกข์ของอดีตอย่างแน่นหนาแม้กายเราจะเป็นอิสระแต่ใจเรากลับถูกพันธนาการ หลายคนเชื่อว่าถ้าไม่เอาคืนจะเสียเปรียบจะถูกรังแกความเชื่อนี้ดูเหมือนจะมีเหตุผลในเชิงโลก แต่ในทางธรรมนี่คือกับดักของอัตตาคือความยึดมั่นในตัวตนในศักดิ์ศรีที่นำไปสู่การทำกรรมซ้อนกรรม ตัวอย่างง่ายๆที่พบได้ทั่วไป เช่น เพื่อนร่วมงานใส่ร้ายเราเลยไปนินทาคืน ญาติโกโกรธเราเรื่องมรดกเราก็ไม่ยอมพูดกันอีกเลย คู่ชีวิตนอกใจเราก็ไปหาทางทำให้เขาเสียใจเช่นกัน เมื่อเราทำเช่นนี้ เรากำลังตกอยู่ในวงจรของเวรกรรมที่ไม่มีวันจบสิ้น 3. กฎแห่งกรรม เครื่องมือของธรรมชาติ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นเจ้าของกรรมเป็นผู้รับผลของกรรมเป็นผู้เกิดจากกรรม กฎแห่งกรรมคือกฎธรรมชาติที่เที่ยงตรง และไม่เลือกที่รักมักที่ชัง คนที่ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดี คนที่ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ไม่จำเป็นต้องมีใครไปลงโทษใครที่ทำร้ายผู้อื่นกำลังสร้างเงื่อนไขให้ผลร้ายเกิดขึ้นกับตนเอง โดยอัตโนมัติเหมือนคนที่หว่านเมล็ดพืชย่อมได้ผลของพืชนั้นในภายหน้า ถ้าเราเข้าใจกฎแห่งกรรมอย่างลึกซึ้ง จะไม่รีบไปจองเวรกับใครเลย เพราะรู้ว่าไม่ต้องไปทำอะไรให้คนที่ทำร้ายเราพินาศกฎของธรรมชาติก็จะทำงานเอง และเขาจะได้รับผลกรรมนั้นไม่ช้าก็เร็ว 4. การให้อภัย การปลดปล่อยตนเองจากบ่วงเวร การให้อภัยคือการปล่อยวางเวรคือการคืนอิสรภาพให้กับใจตนเอง หลายคนเข้าใจผิดว่าการให้อภัยคือการยอมแพ้ หรือทำให้ผู้กระทำผิดลอยนวล แต่แท้จริงแล้วการให้อภัยคือการตัดวงจรของกรรมไม่ให้เดินหน้าต่อไป ให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราลืมสิ่งที่เขาทำแต่เรายอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว และเราไม่เลือกที่จะตอบโต้หรือให้มันกัดกินใจเราอีกต่อไป ผู้ที่ให้อภัยคือผู้ที่ชนะด้วยปัญญาไม่ใช่ชนะด้วยอำนาจหรือลมปาก 5. ตัวอย่างจากพระพุทธเจ้า เวรไม่ระงับด้วยเวร มีตัวอย่างจากพระพุทธเจ้าที่สะท้อนคำสอนนี้อย่างชัดเจน ครั้งหนึ่งพระเทวทัตผู้เป็นญาติของพระพุทธเจ้าพยายามลอบสังหารพระองค์หลายครั้งทั้งปล่อยช้างสารดุร้ายให้เหยียบพระองค์และกลิ้งหินจากหน้าผาให้หล่นใส่พระพุทธเจ้า แต่พระพุทธองค์ไม่เคยจองเวรไม่เคยโกรธหรืออาฆาตกลับมีแต่ความเมตตาสงสารและให้อภัย ในท้ายที่สุดพระเทวทัตก็ได้รับผลกรรมจากการกระทำของตนเอง โดยที่พระพุทธเจ้าไม่ต้องลงโทษไม่ต้องสาปแช่งใดๆ นี่คือตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการระงับเวรด้วยความไม่จองเวร 6. ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการไม่จองเวร หนึ่งในอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ผู้คนไม่สามารถปล่อยวางเวรได้คือความเข้าใจผิด ว่าการไม่จองเวรคือการอ่อนแอการยอมจำนนหรือการปล่อยให้ผู้ทำผิดลอยนวลโดยไม่รับผิดชอบ แท้จริงแล้วความไม่จองเวรนั้นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความแข็งแกร่งภายในผู้ใดก็ตามที่สามารถให้อภัยได้ โดยไม่คิดเอาคืนคนผู้นั้นต้องมีปัญญาและเมตตาที่ลึกซึ้งกว่าคนธรรมดาทั่วไป เพราะการตอบโต้เป็นเรื่องง่าย แต่การวางใจไม่ตอบโต้แม้มีโอกาสนั้นคือพลังแห่งธรรม ยิ่งกว่านั้นการให้อภัยยังเป็นการแสดงความเคารพต่อกฎแห่งกรรมปล่อยให้กรรมเป็นผู้ตัดสินไม่ใช่อัตตาของตนเอง 7. ปล่อยให้กรรมทำงานเอง พลังของการวาง การวางไม่ใช่การทอดทิ้งหรือไม่รับผิดชอบแต่เป็นการไว้ใจธรรมชาติและไม่แบกสิ่งที่ไม่ควรแบก ลองนึกถึงก้อนหินหนักที่มีคนโยนใส่เราเจ็บเราโกรธแล้วเราเลือกเก็บก้อนหินนั้นไว้ในอกไม่ยอมวางปล่อยให้มันทิ่มแทงใจทุกวัน แต่เมื่อใดก็ตามที่เรายอมวางหินก้อนนั้นลงเมื่อนั้นเราจะเริ่มเดินทางได้อย่างอิสระอีกครั้ง ธรรมชาติของกรรมจะจัดสรรทุกอย่างตามเหตุปัจจัยไม่มีสิ่งใดหนีผลกรรมไปได้แม้เราจะไม่ทำอะไรเลยผู้กระทำก็ต้องได้รับผลของสิ่งที่เขาทำในที่สุด ไม่จำเป็นต้องสาปแช่งใครเพราะกฎของกรรมแม่นยำกว่าศาลใดๆทั้งสิ้น 8. ชีวิตคนที่ไม่จองเวรเป็นอย่างไร คนที่สามารถวางเวรปล่อยวางความอาฆาตได้ย่อมมีชีวิตที่เบาสงบ และมีพลังภายในอย่างมหาศาล เขาจะไม่เป็นทาสของอดีตไม่ถูกควบคุมด้วยอารมณ์แค้นไม่หวาดระแวงใครไม่เฝ้าคิดว่าจะต้องชนะใครแต่กลับมีพื้นที่ในใจไว้ใช้สร้างสิ่งดีงามให้แก่ตนเองและโลก คนเช่นนี้จึงเป็นที่รักของผู้คน และเมื่อวันหนึ่งเขาต้องเผชิญความตายเขาจะไปด้วยจิตสงบไม่ข้างแค้นไม่ข้องใจไม่ถูกพันธนาการด้วยบ่วงกรรม ชีวิตแบบนี้แม้ไม่ร่ำรวยลาภยศแต่เต็มไปด้วยความอิ่มใจและสันติ ซึ่งเป็นความสุขแท้จริงที่เงินทองไม่อาจซื้อได้ 9. จิตที่หลุดพ้นจากเวร อิสรภาพภายใน เมื่อเราวางเวรได้ใจเราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง ความโกรธจะลดลง ความเมตตาจะเพิ่มขึ้น ใจจะไม่คับแคบอีกต่อไป ความสุขง่ายขึ้น การอภัยจะกลายเป็นธรรมชาติของจิต นี่คืออิสรภาพภายในที่ไม่ขึ้นอยู่กับโลกภายนอกใดๆ เลย การหลุดพ้นจากเวรไม่ใช่แค่เรื่องจิตใจเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อสุขภาพกายชีวิตครอบครัวการงานและความสัมพันธ์ทุกด้าน 10. ทำไมต้องปล่อยวาง ทำไมไม่ตอบโต้ให้สาสมใจ หลายคนอาจยังตั้งคำถามว่า แล้วคนที่ทำร้ายเราล่ะ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเขาก็ยิ่งได้ใจไม่ใช่หรือ คำตอบคือให้แยกการให้อภัยออกจากการปล่อยให้เขาทำร้ายเราซ้ำ เราสามารถให้อภัยโดยไม่จำเป็นต้องกลับไปไว้ใจหรืออยู่ใกล้ชิดกับคนที่ทำร้ายเรา เราสามารถวางเวรโดยไม่ยอมให้เขากระทำผิดต่อไปอีก เราอาจต้องปกป้องตนเองในทางโลกแต่ไม่จำเป็นต้องจองเวรในทางใจ เราอาจใช้กฎหมายปกป้องสิทธิ์ของเรา แต่ไม่จำเป็นต้องเกลียดหรือสาปแช่งเขาในใจ เพราะเวรที่อยู่ในใจเรานั่นแหละคือพันธนาการที่แท้จริง 11. ตัวอย่างจากบุคคลจริง อภัยแม้ถูกทำร้ายถึงที่สุด ตัวอย่างที่น่าประทับใจ และควรยกย่องคือหลวงพ่อชา สุภัทโท ท่านเคยถูกพระภิกษุในวัดดาทอทำพฤติกรรมไม่เหมาะสมหลายครั้งมีญาติโยมเสนอให้ขับไล่พระรูปนั้นออกจากวัด แต่หลวงพ่อชากลับกล่าวว่า ถ้าเราขับไล่คนที่ทำให้เราฝึกขันติออกไปแล้ว เราจะฝึกอะไร คำตอบของท่านทำให้หลายคนตกตะลึง เพราะท่านเห็นว่าผู้ที่มาทดสอบใจเราคือครูที่ทำให้เราฝึกความอดทนฝึกความวางใจและละอัตตา นี่คือระดับจิตใจที่สูงส่งไม่จองเวรไม่เอาคืนแต่กลับใช้โอกาสนั้นมาพัฒนาตนเอง 12. ฝึกอย่างไรให้วางเวรได้จริง 1. สังเกตจิตทุกครั้งที่โกรธ รู้ตัวว่าโกรธอย่าปฏิเสธแต่ยอมรับว่ามีอารมณ์นี้เกิดขึ้นแล้วหายใจลึกๆไม่รีบตอบโต้ 2. เจริญเมตตา ภาวนาเมตตาว่าขอให้เขามีความสุขขอให้เขาพ้นจากความทุกข์แม้ใจจะไม่อยากพูดก็ให้ฝืนภาวนาไปก่อน 3. ทบทวนกฎแห่งกรรม เตือนใจว่าทุกคนเป็นเจ้าของกรรม และเราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้พิพากษา 4. รู้ว่าความโกรธคือไฟ ยิ่งถือไว้นานเรายิ่งไม่ก่อนดังนั้นจงปล่อยวางเพื่อใจเราเอง 5. ปรึกษาครูบาอาจารย์ หากยังไม่สามารถปล่อยวางได้ให้พูดคุยกับผู้มีธรรมะหรือฟังธรรมะจากพระอริยสงฆ์บ่อยๆใจจะค่อยๆเย็นลงเอง 13. พระพุทธเจ้าสอนชัด ผู้ไม่จองเวรคือยอดคน พระพุทธเจ้าทรงยกย่องผู้ที่ไม่จองเวรไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นผู้มีปัญญาและกล้าหาญสูงสุด เพราะการตอบโต้เวรนั้นง่าย แต่การระงับเวรด้วยความเมตตาและอภัยนั้นยากยิ่งต้องใช้ทั้งขันติ ความอดทน และปัญญาอันลึกซึ้ง ผู้ใดระงับเวรด้วยไม่จองเวรผู้นั้นชื่อว่าเป็นคนประเสริฐ ธรรมบทบทที่ 1แม้แต่พระมหากษัตริย์เช่นพระเจ้าพิมพิสารก็ยึดหลักไม่จองเวรไว้ใช้ปกครองบ้านเมือง มีครั้งหนึ่งพระองค์ถูกพระเทวทัตคิดร้ายอยู่หลายครา แต่ก็ไม่เคยสั่งฆ่าหรือแก้แค้นทรงเลือกใช้เมตตาและศีลธรรมเป็นอาวุธ นี่คือการพิสูจน์ว่าหลักธรรมเรื่องไม่จองเวรไม่ใช่แค่แนวทางของพระสงฆ์หรือผู้บวชแต่เป็นแนวทางของผู้ที่ต้องการความสงบสุข และความมั่นคงในชีวิตทุกรูปแบบ 14. เมื่อเราไม่จองเวรโลกภายนอกอาจไม่เปลี่ยน แต่โลกภายในเราจะเปลี่ยนทันที หลายคนสงสัยว่า ถ้าเราไม่ตอบโต้แล้วโลกภายนอกจะดีขึ้นจริงหรือ คนเลวจะหยุดทำเลวหรือ คำตอบคืออาจไม่เสมอไป แต่สิ่งที่แน่นอนคือโลกภายในของเราจะสงบเปลี่ยนแปลงและยกระดับทันที เราจะหลุดพ้นจากกับดักของอารมณ์ไม่ถูกลากไปเป็นเหยื่อของความโกรธ เราจะมีพลังใจเหลือไปสร้างชีวิตที่ดีขึ้น และไม่จมอยู่กับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ แม้โลกจะไม่ดีขึ้นทันที แต่เราจะดีขึ้นแน่นอน และเมื่อเราดีขึ้นโลกเล็กๆรอบตัวเราก็จะดีขึ้นตาม 15 โลกในยุคนี้ยิ่งต้องการความเมตตาไม่ใช่ความอาฆาต ในยุคที่ข่าวความรุนแรงปรากฏแทบทุกวันผู้คนโต้เถียงกันรุนแรงในโซเชียลเหยียดหยามกัน เพราะเห็นต่างหวาดระแวงกันเพราะอดีตหรือการเมืองยิ่งต้องมีผู้กล้าที่จะเป็นผู้ไม่จองเวร เพราะเมื่อโลกเต็มไปด้วยไฟความเย็นเท่านั้นที่ดับไฟได้ ความเกลียดไม่เคยระงับความเกลียด มีแต่ความเมตตาเท่านั้นที่ทำได้ เราทุกคนสามารถเป็นต้นแบบได้แม้เพียงคนเดียวในสังคมหากยืนหยัดในธรรมะย่อมสามารถสร้างพลังการเปลี่ยนแปลงได้เกินคาด 16 ปิดวงจรเวรกรรมด้วยขันติเมตตาปัญญา หากเปรียบชีวิตเป็นเครื่องจักรหนึ่งการจองเวรคือเฟืองที่หมุนวนไม่สิ้นสุดแต่ขันติความอดทน เมตตาความปรารถนาดีและปัญญาความรู้เท่าทันกรรมคือปุ่มหยุดที่สามารถหยุดวงจรนี้ลงได้ ผู้มีธรรมะจะไม่ตอบสนองด้วยแรงอารมณ์แต่จะถามใจตนเองก่อนว่า สิ่งที่เรากำลังจะทำจะเพิ่มเวรหรือลดเวร เราจะทำให้กรรมสงบหรือจุดชนวนกรรมใหม่อีก หากทุกคนในสังคมคิดเช่นนี้ก่อนตัดสินใจโลกจะสงบลงได้อย่างแท้จริง 17 ธรรมะนี้ใช้ได้ในทุกความสัมพันธ์ คำสอนเรื่องไม่จองเวรไม่ได้จำกัดอยู่แค่ศัตรูหรือคู่กรณีทางกฎหมายแต่ใช้ได้กับพ่อแม่ลูกที่ขัดแย้งกัน สามีภรรยาที่ทะเลาะกัน เพื่อนร่วมงานที่หักหลัง เพื่อนสนิทที่ทำให้เราเจ็บ คนแปลกหน้าที่ใส่ร้ายในโซเชียล ไม่ว่าความสัมพันธ์ใดหากเราเลือกที่จะวางเวรใจเราจะกลับมาเป็นอิสระเสมอ และนั่นคือของขวัญที่เราให้ตัวเอง 18 วิธีป้องกันไม่ให้เวรเกิดตั้งแต่แรก 1. สังเกตใจตัวเองตลอด อย่าเก็บความไม่พอใจไว้จนมันสะสม 2. พูดตรงแต่ไม่กระทบใจ การสื่อสารอย่างมีสติช่วยลดความขัดแย้งได้มาก 3. ฝึกยอมรับความแตกต่าง คนคิดไม่เหมือนเราไม่ได้หมายความว่าเขาผิด 4. เจริญเมตตาเป็นประจำ ใจที่เต็มด้วยเมตตาจะไม่ถือสาเล็กน้อย และให้อภัยง่ายขึ้น 5. สวดมนต์ทำสมาธิ การภาวนาช่วยให้ใจนิ่งเข้าใจธรรมะได้ลึกซึ้งขึ้น 19. สุดท้าย ใครได้ประโยชน์จากการไม่จองเวร ไม่ใช่ศัตรูของเรา ไม่ใช่คนที่ทำร้ายเรา แต่คือตัวเราเอง เราได้ประโยชน์ที่สุดจากการปล่อยวางเวร เพราะใจเราจะเป็นอิสระไม่หมกมุ่นไม่ทุกข์ทรมานไม่หวาดกลัวไม่เฝ้าคิดล้างแค้นเราจะมีพลังกลับไปสร้างชีวิตดีๆได้ใหม่ การไม่จองเวรจึงไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือชัยชนะที่แท้จริงซึ่งเกิดขึ้นภายในและอยู่กับเราไปตลอดชีวิต เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรคือทางแห่งสันติของแท้ ธรรมะของพระพุทธเจ้าชี้ให้เราเห็นว่าทุกเวรย่อมมีจุดจบได้หากเราวางใจให้ถูก ไม่ใช่ด้วยความรุนแรงไม่ใช่ด้วยการตอบโต้ แต่ด้วยการเข้าใจธรรมะปล่อยให้กรรมทำงานและเลือกที่จะไม่ผูกใจเจ็บต่อไป ไม่ใช่เพราะเขาควรได้รับการให้อภัย แต่เพราะใจของเราสมควรได้รับอิสรภาพ หากเราอยากให้โลกนี้สงบสุขเราแต่ละคนต้องเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนหยุดเวรที่ใจเราเองแล้วธรรมะจะเปลี่ยนใจเปลี่ยนชีวิตและเปลี่ยนโลกได้อย่างแท้จริง ขอธรรมจงสถิตอยู่กับท่าน ขอให้ท่านที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ได้พบแสงธรรมในใจ และมีพลังใจอันสงบเย็นเป็นสุข แม้โลกจะวุ่นวายร้อนรนขอท่านจงเป็นดั่งร่มไม้ใหญ่ที่ให้ความเย็นแก่ผู้คน ด้วยใจที่ไม่จองเวรและยอมปล่อยให้ธรรมชาติของกรรมทำงานอย่างยุติธรรม ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ หากหลักธรรมในวันนี้ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรปล่อยให้กฎแห่งกรรมทำงานเอง ช่วยเปิดใจหรือให้แง่คิดกับท่านได้แม้เพียงเล็กน้อยอย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่จะมาช่วยเติมพลังใจเติมปัญญาและเตือนใจเราทุกครั้งที่หลงทางในชีวิตหากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมส่งต่อให้กับเพื่อนคนในครอบครัวหรือใครก็ตามที่กำลังทุกข์ใจเพราะบางครั้ง ฟังธรรมะเพียงไม่กี่ครั้งก็อาจเปลี่ยนชีวิตคนหนึ่งคนได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ใจของทุกท่านสงบเย็นเป็นอิสระจากเวรกรรมทั้งปวง